นุนโดย Cooler Master ประเทศไทย สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เกมมิ่งที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่แทบจะไม่ได้มีความจำเป็นในการที่จะต้องอัปเกรดหรือว่าซื้อมาใช้งานแล้วก็ทุ่มกับตัวเงินเข้าไปมากสักทีเดียวนะครับก็นั่นก็คือเจ้าตัวเก้าอี้นั่นเองนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับที่ผมเองก็ต้องบอกนะครับว่าผมเองก็มีความคิดเหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับว่าไม่จำเป็นหรอกนะครับใช้เก้าอี้ออฟฟิศสำนักงานทั่วๆไปเนี่ยหรือจะเป็นเก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับในการทำงานหรือว่าการเล่นเกมใช่ไหมครับแต่นะครับเมื่อทาง Cooler Master นะครับได้ทำการส่งเจ้าตัวเก้าอี้เกมมิ่งรุ่น CALIBER X2 นะครับตัวที่ผมกำลังนั่งอยู่ตรงหน้ากล้องเพื่อนๆตอนนี้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆอาจจะได้เห็นมาในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็เรียกว่าผมเองนั้นได้ลองสัมผัสและทดสอบใช้งานเนี่ยอยู่ในประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับก็ เรียกว่าพูดได้อย่างเต็มปากนะครับกับเก้าอี้เกมมิ่งตัวนี้ของทาง Cooler Master นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวเก้าอี้เกมเก้าอี้ปกติทั่วๆไปที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยมันจะแบบเสียหายหรือว่าพังอะไรนะมันก็ยังคงใช้งานได้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่าพอผมเองลองเปิดใจนะครับลองมาใช้ลองมานั่งกับเจ้าเก้าอี้เกมมิ่งตัวนี้ดูนะครับก็ต้องบอกเลยมันทำให้ผมนั้น ลืมนะครับและอาจจะไม่ได้หันชายตามองไปที่เก้าอี้ที่ผมเคยนั่งทำงานหรือว่าเล่นเกมตัวเก่า อีกเลยก็ได้เหมือนกันนะครับและผมเองก็คาดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรล่ะครับเพราะว่าตัวเก้าอี้เกมมิ่งของทาง Cooler Master ตัวนี้นั้นหลายๆคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตัวสุขภาพข้อตรงข้อต่อความเมื่อยล้าต่างๆเนี่ยเฮ้ยเริ่มน่าจะสนใจแล้วเพราะตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะนั่งทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลาแบบครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงได้แล้วใช่ไหมครับก็อาจจะกำลังมองหาตัวเก้าอี้ต่างๆนะครับในการใช้งานนะครับซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ถึงแม้มันจะชื่อเก้าอี้เกมมิ่งก็ตามนะครับแต่ผมก็ต้องบอกนะครับว่าผมเองก็เอามาใช้ทั้งในทางด้านของการเล่นเกมทั้งในทางด้านของการทำงานด้วยนะครับเรียกว่ามันไฮบริดเลยใช้ได้ทั้ง2ด้านนะครับซึ่งเรามาดูกันว่าข้อดีต่างๆนะครับแล้วก็ตัววัสดุต่างๆของทาง Cooler Master ที่เอามาใช้กับเก้าอี้เกมมิ่งตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เชิญรับชมกันได้เลยนะครับก็เรียกว่าเก้าอี้เกมมิ่งตัวนี้นะครับมันก็เป็นเก้าอี้เกมมิ่งที่มีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์อยู่แล้วนะครับที่เพื่อนๆได้ทราบกันไปตั้งแต่ในช่วงต้นนะครับส่วนตัววัสดุต่างๆก็เป็นตัวไส้ในนะครับตรงบริเวณเบาะเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวโฟมนะครับที่ขึ้นรูปอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ นะครับในเรื่องของการอมความร้อนนี้ก็อาจจะมีการอมความร้อนในระดับหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ในตัวสภาพอากาศแบบปกติไม่ได้เปิดแอร์นะครับก็อาจจะต้องมีการขยับเขยื้อนไปไปมามาบ้างนะครับถ้าอยู่นิ่งๆนานๆเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการแบบรู้สึก
หุ้มด้วย PU
สะสมความร้อนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่าแบบร้อนจีชาอะไรถึงขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับก็ต้องมีการแบบเอ็กซ์ไซส์กันขยับนิดๆหน่อยๆนะครับและในเรื่องของตัววัสดุอื่นๆนะครับอย่างเช่นตัว arm base นะครับตัว ขาตั้งแขนนะครับขาตั้งแขนตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับที่มันน่าจะเป็นตัวจุดที่เพื่อนๆหลงรักเลยก็ได้นั่นก็คือการปรับระดับความสูงความต่ำได้นะครับแล้วก็สามารถบิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเรียกว่ามันเป็นแบบ 4D เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะล็อกต่างๆได้กับตัวระดับความสูงต่างๆก็ถือว่าเป็น ที่วางแขนที่มีความยืดหยุ่นในการใช้งานมาก อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของตัวเบาะ support นะครับที่ให้มาถึง2ชิ้นเลยนะเพื่อนๆก็คือบริเวณตรง ศีรษะ1ชิ้นนะครับแล้วก็บริเวณเอวอีก1ชิ้นนะครับซึ่งตัว support ตรงส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ร่างกายยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่นะครับอาจจะมองว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันดูแล้วมันอาจจะเกะกะสำหรับเพื่อนๆไปแต่ถ้าคนไหนนะครับที่เริ่มที่จะมีร่างกายถดถอยไปตามอายุการใช้งาน ตามอายุนะครับก็ต้องบอกเลยเมื่อเพื่อนๆเมื่อยล้านะครับจากการทำงานแบบติดต่อกันครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ย อยากจะลองเอนดูหน่อยนะครับถ้ามันมีตัว support ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับโอ้โห พอผมเอนมาเท่านั้นแหละมันเข้าคอผมเลยนะความรู้สึกของผมเลยนะมันเข้าคอแล้วพอเอนมาปั๊บเนี่ย สบาย นิ่มนะครับเพราะว่าตัววัสดุข้างในนั้นเป็น Memory Foam นั่นเองนะครับเป็น Memory Foam ก็ค่อนข้างที่จะให้ความนิ่มและก็ความยืดหยุ่นที่ดีเลยนะครับตรงส่วนนี้ทั้งเบาะ support 2ตัวนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว ขานะครับตัวขาตั้ง เรียกว่าตัวล้อเนี่ยโอ้โหถ้าเพื่อนๆเอามาเปรียบเทียบกับตัวเก้าอี้สำนักงานทั่วๆไปที่ผมใช้อยู่นะครับขนาดล้อเนี่ยมีความแตกต่างแบบอย่างเห็นได้ชัดนะครับดังนั้นเรื่องความแข็งแกร่งหายห่วงนะครับเพราะมันรับน้ำหนักได้สูงถึง150 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวโช้คนะครับก็เป็นแบบแก๊สนะครับที่มันสามารถยกระดับความสูงนะครับเพิ่มขึ้นได้อีก8 เซนติเมตรนะครับดังนั้นคนไหนที่มีความสูงที่ค่อนข้างเยอะหน่อยที่กลัวว่าขามันจะติดพื้นไปก็ยังสามารถที่จะเพิ่ม ความสูงของตัวเก้าอี้เนี่ยให้สูงขึ้นได้นะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คือ ตัวเก้าอี้นี้สามารถปรับเอนให้เป็นรูปทรงแบบเหมือนกับนอนได้เลยนะครับเกือบจะ180องศาตีไว้ว่า180องศาได้เลยนะครับใครที่อยากจะเอนหลับงีบสบายสักคู่หนึ่งนะครับมันก็สามารถที่จะปรับเหมือนกับตัวเบาะแบบพักผ่อนหรือว่าเตียงนอนนะครับย่อมได้เหมือนกันนะครับแต่ก็อย่าดิ้นมากนะเพื่อนๆเดี๋ยวดิ้นมากเดี๋ยวมันจะพลิกคว่ำอะไรกันได้นะครับก็ต้องเป็นคนที่นอนไม่ดิ้นหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวจุดเด่นๆเลยนะครับของตัวเก้าอี้เกมมิ่งตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับตัว body บางจุดเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวเหล็กเลยนะก็ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับกับตัวเก้าอี้เกมมิ่งนะครับของทาง Cooler Master ในเรื่องของการดีไซน์ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวแบรนด์นะครับหรือว่าหลงรักตัวแบรนด์นี้กันอยู่แล้วนะครับก็ลองไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้นะครับเพราะว่ามีตัวเก้าอี้เกมมิ่งของทาง Cooler Master เนี่ยมีหลากหลายราคาหลากหลายระดับนะครับแต่วันนี้ผมเองก็หยิบเอาตัว CALIBER X2 ตัวนี้แหละนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นและก็ได้รู้สึกให้ได้รับรู้นะครับกับความรู้สึกต่างๆที่ผมเนี่ยได้ลองสัมผัสต้องบอกเลยว่าลืมเลยนะครับลืมกับการใช้งานเก้าอี้ออฟฟิศทั่วๆไปอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลที่อยากจะสอบถามนะครับเกี่ยวกับสินค้าต่างๆของทาง Cooler Master นะครับก็สามารถเกริ้งกลางเข้ามาคอมเมนต์กันได้ในตัวคลิปนี้นะครับสำหรับในวันนี้ผมเองก็ขอทำงานและก็เล่นเกมควบคู่กันไปด้วยก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว จอเธอแบบคูคู ต้อง Cooler Master ทำให้เสียงเกมรู้เลย เปิดเกมไม่เคยหวั่น ภาพสวยไม่เหมือนใคร ต้องมีอุปกรณ์เสริมเติมเต็มทุกทรงพลัง
หนุนโดย Cooler Master ประเทศไทย